ต้อง ปิดเสียงดีกว่า ต้องขอสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับวันนี้ก็นี้ครับ นะครับได้รับคำแนะนำมาจากพี่โบ๊ทนะครับเนื่องจากเลื่อนลีกเป็นเพชรตินัมสองนะครับ ได้ ruby มาหนึ่งร้อยสิบ ruby นะครับผมเลยปรึกษาพี่โบ๊ทดูแล้วครับว่า จะสุ่มดีไหมพี่แกบอกว่าก็น่าจะสุ่มนะผมสุ่มครั้งแรกนะครับกดยกเลิกเจ็ดครั้งครั้งที่แปดกดตกลงนะ แล้วก็ กดเข้า Messenger นะคะแล้วก็คุยกับพี่โบ๊ทไป นะครับ พอพอเลื่อน Messenger ออกนะครับโอ้โห กรี๊ดลั่นบ้านนะครับตัวนี้น้องแชมเปญก็ได้มาแล้วนะครับ เราก็จะมาติด เกียร์กันเกียร์นะครับ โอเค อ่าคลิปนี้ก็น่าจะเปิดกล่องเลยดีกว่านะครับ กล่องกิวเลยดีกว่านะฮะ โอเค อุปกรณ์ที่อยากได้ก็คือเกียร์ห้าดาวนะครับ อืมหกดาวแล้วไม่เอานะครับต้องการห้าดาว ถ้าหกดาวขอเป็นกระเป๋าแล้วกันนะครับ โอ้โหอย่าเพิ่งเสือกครับพี่เติ้ง โอเค เอา ค้าง ค้างสงันนะครับ <laughs> เฮ้ย พี่ทำให้ผมค้างนะเว้ย <laughs> เอา ไปกันใหญ่แล้วเอา เฮ้ย <laughs> ค้างมาไหมเออมาแล้ว โอเคนะรวมทั้งหมดก็สามสิบกว่ากล่องนะฮะ มาเรามาเปิดกล่องแรกกันเลยโอ้โหเหลือยี่สิบสามชั่วโมงโอเค โทษลานะ ไป เฮ้ย เฮ้ยมามาฮึบโอ้โหก่อน ฟินิกนะได้ละ อ้าวหกดาวมาทำไมฮะ โอ้หนึ่งเออสองกล่องไปแล้วฮะ กล่องที่สามกล่องที่สี่อยู่นี่ โอเคแลกนิดนึง โอ้ สี่โอ้โหหกดาวมาสองนะฮะ กล่องที่ห้ากล่องที่หกนะครับ โอเคฮึบฮึบอือหือขอโอ้โหหน้ากากหุ่นยนต์หมดเลยฮะ โอเค กล่องที่ห้ากล่องที่หกกล่องที่เจ็ดกล่องที่แปดนะฮะ เอา เอาโอ้โหหกดาวมาอีกอันแล้วฮะแต่ใช้ไม่ได้นะครับ <laughs> อืม โอเค อ่าแปดเก้าสิบกล่องที่เก้ากล่องที่สิบนะครับอืม เอ้าเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห กล่องที่สิบเอ็ดกล่องที่สิบสอง เอ้ยมาโอ้โห กล่องที่สิบสามกล่องที่สิบสี่ โอเคยังไม่มากล่องที่สิบห้ากล่องที่สิบหก เอาเฮ้ย ไม่เห็นเว้ย กล่องที่สิบเจ็ดกล่องที่สิบแปด โอ้ได้แล้วฮะกระเป๋าอ้าวหกดาวมาอีกอันแต่ ยังไม่ใช่กระเป๋านะฮะ อ่า กล่องที่เท่าไหร่วะลืม ท่านผู้ชมนับด้วยนะฮะลืมแล้ว เฮ้ยไม่เห็นอีกโอ้โห กดเร็วเกินไปนะครับ อาจจะได้ยินเสียงแตะหน้าจอดัง โอเคเราไม่มีเกียร์ไง แล้วถึงมาเปิดนะครับ โอ้โหไม่มานะครับ เฮ้ยดวงไม่มาว่ะเฮ้ย เราต้องใช้แขนซ้ายนิ้วซ้ายเปิด ต้องเน้นนิ้วกลางครับผม อือหือได้เฉยนะครับนิ้วกลาง ต้องเราต้องเน้นนิ้วกลาง เฮ้ย เฮ้ยไม่มาเอาเรือกี่อันวะ เรือน้อยลงทุกทีแล้วครับผม เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้เข็มขัดก็ไม่มานะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหยังไม่มา โอ้โห เราต้องการห้าดาวจริงๆครับผมมา เฮ้อหกดาวให้นะอันสุดท้าย ไม่ได้แคปรูปไว้เว้ย <laughs> ไอ้ช่างแม่ง โอเคนะเปิดกล่องเกียร์ เออ เราต้องแคปไว้แค่นี้ เอา เออ เราได้น้องแชมเปญมานะครับผม <laughs> โอเค เต็มนะครับเกียร์ เอ้าเพราะว่าเกียร์ล้นนั่นไงห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ มาแล้ว โอ้ค่าไม่สูง แฟนเน็ต เอ้ยไม่มีธนูค่าสูงสูงเลยเหรอ เราต้องการระดับ ครับผม เรากำลังอัพแชมเปญอยู่ใช่ไหม น้องแชมเปญอยู่ไหนจ้า นี่อู้หู เย็ดโด นะครับแชมเปญ คิดว่าน่าจะไม่ได้ โอ้แฟนเน็ตเต็มอัญญะเต็มอัญญะ สองร้อยห้าสิบ น่าจะสามร้อยเป๊ะ มั้ง คุณแม่โวยวายแล้วครับตอนนี้ โอ้สามโอ้โห ห้าสิบห้าเลยเหรออัตราการใช้ skill แต่วันนี้กบเจ็ดดาวไม่มีขายนะครับแปดดาวกับหนึ่งดาวอย่างเดียวอย่างเดียวเนี่ย โอ้โห มันคุ้มไหมเนี่ย เฮ้ยมาดูหมวกปีกเมฆเราก่อน ค่าต่ำชิบหายเลย ค่าสูงนี่หกสิบสี่นะครับใส่ไป เย็ดไปอย่าให้เหลือ เฮ้ยเดี๋ยวนี้ต้องการโล่ป้องกันนะครับ เนื่องจาก เนื่องจาก ว่าจะปั้นแมวนะครับถ้าจะปั้นตอนนี้ก็ได้นะครับขอแค่มีกบเจ็ดดาวผม กบเจ็ดดาวมีสองตัวแล้ว โอเค เรามาเลื่อนระดับเกียร์กันหน่อยดีกว่าเนาะ เอาไปเจ็ดนาทีแล้วเว้ย เดี๋ยวคุณแม่จะด่านะฮะ แป๊บหนึ่ง โอ้โหสามแสน <laughs> อันสุดท้ายไม่มีอะไรใส่เลย โอ้โห ครับผมเจ็ดโมงเอง เฮ้ยเรามีอยู่สิบเพชร อันนี้เก็บไว้ เราต้องการอะไรหนอโอ้นี่เราก็อัพนี่เลยเราไม่ใส่แหวนนะครับแชมเปญจะตายง่ายเกินไป นะครับผมทีมผมก็ทีมทำลายล้างเย็ดโด แป๊บหนึ่งคุณแม่ ลูกติดเกมนี้มากเลย มันทำให้เราหัวร้อน ในเวลาสุ่มกาชาไม่เป็นผล เฮ้ย โอเคเฮ้ยค่าสูงเว้ย สี่สิบสอง โอเคเรื่องของมันนะ มา วันนี้จะมีอะไรดวงดีไปกว่านี้ไหม เย็ดโดไม่เอาฮะไปอีกรอบ เย็ดเด กู <laughs> โอ้ย ยอมแล้วครับผม อืม อนานมาก เรามาเลื่อนระดับเกียร์กันหน่อยดีกว่า เราจะเลื่อนระดับ กอศักดิ์สิทธิ์คุณแม่ไปก่อนเลยขี่จักรยานไป คุณแม่ไม่ คุยกับคุณแม่อยู่นะครับ แม่ง เร็ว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  รีบทำคลิป ทำไมเราไม่ตัดคลิปวะเออโอเค ตัดแค่แป๊บเดียวแม่งตัดทำไมวะได้โล่ไหมโล่โอ้โห ยังดีฮะได้กางเกง โอ้โหค่าหกสิบเลยนะ สูงมากครับผม ประมาณสามร้อยกว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะอุปกรณ์กางเกงแห่งความมืดเย็ดโด มาละ ค้อนครับผม เรามาเลื่อนระดับอุปกรณ์กันหน่อยดีกว่า เราต้องการนี่ครับผมเราต้องการไม้กายสิทธิ์ให้เป็นแบบ หกดาวนะครับ เย็ดโดเย็ดโดเย็ดโด ตานี้ตาสุดท้าย โอ้คุณแม่ก็เฮ็ดอย่างท่าแล้วเนาะ โอ้สิบนาทีโอเคแป๊บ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 ว้าวว้าวมันก็จะสิบแห่งเทพเอามาอือหือ ได้แซ่ปีศาจเอาไป <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม